สวัสดีค่ะ ดิฉันกาญจน์สุดา ปานะสุทธะ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ อาทิตย์นี้นะคะก็จะมาเล่าเรื่อง เอ่อการทำงานของอบจ.นะคะ ที่เรามีโครงการดีๆที่นำเสนอแล้วก็เป็นประโยชน์สำหรับเทศบาลอบต.นะคะ ก็ได้ความรู้ร่วมกันนะคะ นั่นคือโครงการอบรมจัดทำและประสานแผนอปท.ในจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ ก็ เจ้าภาพก็คือองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะ หรืออบจ.ของเรานะคะ ครั้งนี้เราจัดอบรมที่โรงแรมเดอะเกรท นะคะ บ้านปกเรานี่เองนะคะ ก็ได้รับ เอ่อ การตอบรับจากอปท.ทั้งจังหวัดนะคะ มาเข้าร่วมโครงการนี้ ซึ่งปัจจุบันนี้กระทรวงมหาดไทยได้ซักซ้อมแนวทางการจัดทำแผนพัฒนาของอปท.เอ่อ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ขึ้น โดยกำหนดให้อปท.จัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่น โดยพิจารณาให้มีความสอดคล้องกับยุทธศาสตร์การพัฒนาของอปท.ในเขตจังหวัด ยุทธศาสตร์จังหวัด ยุทธศาสตร์กลุ่มจังหวัด แผนพัฒนาจังหวัด แผนพัฒนากลุ่มจังหวัด แผนพัฒนาภาค แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี และเป้าหมายการพัฒนานะคะ ซึ่ง เอ่อ เราได้วิทยากรนะคะ เป็นท่านอาจารย์กมลกาศนะคะ ของ เอ่อ กรมส่งเสริม การปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ ก็ท่านเป็นนักวิชาการที่มีความรู้ความสามารถ แล้วก็มาให้ความกระจ่างกับการอบรมครั้งนี้เป็นอย่างมากนะคะ ก็มีผู้เข้าร่วมนะคะ เกือบ สองร้อย ท่านนะคะ ผู้เข้ารับการอบรมนะคะ ก็นั่งฟังวิทยากรไม่เบื่อกันเลยนะคะ ก็อยู่กันจนจบนะคะ เราได้วิทยากรที่เก่งนะคะ คือท่านว่าที่ร้อยโทกมลกาศ รุ่งปิ่นนะคะ หัวหน้าฝ่ายแผนพัฒนาท้องถิ่น กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น และก็นางไพจิตรสุขภูตานนท์นะคะ ผอ.กองยุทธศาสตร์และงบประมาณของอบจ.นะคะ วิทยากรให้ความรู้เรื่องนโยบายของรัฐบาลต่อการจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่นของอปท.และประเด็นที่เกิดขึ้นในการจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่นและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นพร้อมทั้งเสนอแนะ แนวทางแก้ไขในการปฏิบัติงานที่ถูกต้องร่วมกัน อันนี้ก็เป็นประโยชน์แล้วก็มีข้อซักถามเยอะมากเลยนะคะ ปัญหาอุปสรรคที่เกิดในการทำแผนนะคะ อย่างของอบจ.เองก็ยังมีสองตัวอย่างที่ เอ่อ ให้ท่านอาจารย์กมลกาศเนี่ยช่วยหาทางออกให้นะคะ โครงการที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นโครงการ ถนนนะคะ ซึ่งตลอดสายเนี่ยนะคะ ก็คงประมาณนายกยกตัวอย่างแล้วกัน ถ้าถนนเส้นนี้นะคะ เป็นระยะทาง หนึ่ง พันสองร้อย เมตรนะคะ แต่ทางอบต.ขออบจ.มาประสานแผนมาขอแค่ หนึ่งพัน เมตร นะคะ มันก็จะเหลือเศษอีก สองร้อย เมตร พอทำเสร็จแล้วนะคะ อบจ.เนี่ยจะต้องโดนชาวบ้านต่อว่าทำไมเหลือนิดเดียวแค่นี้เหลือไว้ทำไมนะคะ ซึ่งถ้าทางวิธีงบประมาณนะคะ เราก็ต้องทำเท่านั้นนะคะ แต่คราวนี้ว่าประมาณราคาเนี่ยเราเอ่อประมาณราคาไว้ค่อนข้าง เอ่อให้ราคาเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ ราคากลางออกมาเนี่ยนะคะ ก็จะน้อยกว่า เอ่อ งบประมาณที่เราตั้งไว้นะคะ ก็จะมีงบประมาณที่เหลือสามารถจัดทำอีก สองร้อย เมตรเนี่ยได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นปัญหากันว่าถ้าเราเอาถูกต้อง นะคะ ตามระเบียบเป๊ะเราก็ต้องทำ เอ่อ ทำแค่ หนึ่งพัน เมตร นะคะ อาจารย์ก็ให้ความกระจ่างมานะคะว่าเราก็สามารถทำได้โดย เอ่อ เอ่อ ทำเอกสารเพิ่มเติมเข้าไปนะคะ วิธีแก้ก็คือให้ทางอบต.นะคะ เอ่อ ทำขอเพิ่มเติมมานะคะ แล้วเราก็ทำเรื่องโดยใช้อำนาจนายกนะคะ เพิ่มเติมแผนเข้าไป นะคะ ว่าเพิ่มเติมเพราะว่างบ ครั้งนี้งบไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะคะ งบมีเหลือพอทำได้ทั้งเส้น แล้วก็ต้องทำเรื่องเข้าสภานะคะ ก็อันนี้เป็นที่ยุติว่าสามารถทำได้ นะคะ ก็ต้องมานั่งขึ้นโต๊ะกันนะคะ ถ้าทำโดยระเบียบเป๊ะๆๆก็คงจะไม่ได้ มันต้องมีการแก้ไขเพิ่มเติมเข้าไปนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นปัญหา แล้วอีกเส้นหนึ่งก็ถนนอบต.ขอมาเช่นกันนะคะ ก็ในทางช่างเรา เอ่อมองดูแล้วถนนเส้นนี้ทำไปสุดแล้วมันเป็นทางตัน นะคะ ว่า ถ้าเป็นถนนอบจ.แล้วทำแล้วเป็นทางตันเนี่ยตามระเบียบว่าทำไม่ได้ นะคะ ก็มีปัญหานะคะว่าถนนเส้นนี้เราจะจะทำไม่ได้ ก็ชาวบ้านก็เดือดร้อนอีกนะคะ เราก็ต้องมาหาคนกลางสอบถามกันไปนะคะ ว่าจะต้องทำยังไง สุดท้ายแล้วก็ เอ่ออาจารย์กมลกาศก็ เอ่อให้ถามอบต.พอดีว่าอบต.มาด้วยนะคะ ก็คือถนนเส้นนั้นอ่ะอบจ.เขาทำทางเชื่อมนะคะ เป็นแผนของอบต.แล้วนะคะ แต่ในของอบจ.ไม่มีนะคะ ก็สรุปก็ต้องให้อบต.ส่งแผนทำทางเชื่อมเข้ามา ในโครงการที่อบจ.จะทำนะคะ ก็เป็นวิธีทาง แก้ไขด้วยหลักการและเหตุผลนะคะ ก็สรุปสองโครงการนี้ก็สามารถทำได้นะคะ ซึ่งจริงๆถ้า ใช้กันแบบตรงไปตรงมานะคะ ไม่ได้ร่วมกัน ทั้งสองฝ่ายสามฝ่ายนะคะ มันก็จะเกิดปัญหาว่าเราทำไม่ได้ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่อาจารย์มาให้ความรู้กับปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่ พอสรุปสุดท้ายทุกอย่างชาวบ้านได้ผลประโยชน์นะคะ แล้วมีอีกหลายเคสมากๆนะคะ ที่สอบถามท่านอาจารย์ แล้วก็ได้ความ กระจ่างกันไป โครงการนี้ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีนะคะ นายกก็จะทำโครงการแบบนี้ทุกปีนะคะ เพราะว่ามันมีเรื่องเอ่อ ข้อระเบียบอะไรต่างๆเนี่ยมันอัปเดตอยู่ตลอดเวลานะคะ คือเปลี่ยนแปลงทุกปีนะคะ ซึ่งถ้าเรามีอาจารย์จากส่วนกลางมาชี้นำท่านก็จะนำเอ่อ เอ่อ ระเบียบอะไรใหม่ๆที่เพิ่มเติมเข้ามามาแจ้งแล้วก็ให้พวกเราเรียนรู้กันนะคะ ก็โครงการก็จบไปด้วยดีนะคะ ก็เป็นเรื่องที่ จะ นำเสนอแล้วก็ชี้แจงให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้ทราบนะคะ ว่าอบจ.นอกจากทำงบประมาณแล้วก็ยังให้ความรู้ได้อีกนะคะ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณ ผู้ที่ติดตามชมรายการอบจ.พบประชาชนนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ